อ้วนค่ะ
อ้วนค่ะ
ก็ดำเตี้ย
ดำ เตี้ย
หน้ามีสิว
หน้ามีสิวจะโดนคล้ายๆกันเลยใช่ไหมคะ โอเค อ่ะไป
ขอบคุณนะคะเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยเป็นกำลังใจให้เพื่อนหน่อยเด็กๆคำพูดเหล่านี้ ก็คือเรื่องที่ครูเบนจะเอามาสอนวันนี้ คือเรื่องที่ครูเบนจะเอามาสอนวันนี้นะคะ หนูยอมรับไหมว่าเราต้องยอมรับก่อน เรามีคนเดียวบนโลกไหมเออมีฝีมือสองคนเหรอ เรามีคนเดียวบนโลกไหมพี่มีนพี่เมย์ต้นหอมไหมมีคนเดียวบนโลกไหม มีคนเดียวบนโลกใช่ไหมเราจะโดนล้อเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ แต่สุดท้าย มันคือ มันคือตัวเราไหม ตัวเรา เด็กๆเคยได้ยินครูเบนพูดไหมคะว่าครูเบนตอนเด็กๆครูเบนเป็นยังไงบ้างครูเบนเคยโดนล้อไหมเคยได้ยินไหมมามาดู นี่คือครูเบนนี่คือครูเบนนะ อันนี้คือครูเบนเลยนะคะ ตอนมหนึ่งถึงมสามใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างไหนลองไหนลองพูดสิไหนลองพูดสิเป็นไงบ้างดำไหมดำเป็นไง เป็นไงเตี้ยด้วย หน้าก็เป็นสิวเหมือนกันครูเบนก็โดนล้อเหมือนกัน แต่ครูเบนรู้สึกว่า อันนี้คือครูเบนใช่ไหมคะครูเบนอยากให้เด็กๆเอาสติกเกอร์ ถ้าเรายอมรับว่าสิ่งที่เราเขียนไปคือเราจริงๆให้เราแปะไว้ตรงนี้อ่าไหนลองแปะสิเราเป็นไหมครูเบนครูเบนดำปีเลยใช่ไหมอ่าเราเป็นไหม เป็นใช่ไหมอ่า เรามองข้ามมันได้ไหม มันคือตัวเราใช่ไหมคะครูเบนก็เลยอยากให้กำลังใจใหม่ ลองเขียนสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นข้อดีของเรา เช่น ถ้าเป็นครูเบนใช่ไหมครูเบนตัวดำแต่ครูเบนก็เรียนเก่งที่สุด ตอนนี้ครูเบนเป็นอะไรคะทำอาชีพอะไร คุณครู คนตัวดำเป็นคุณครูได้ไหม คนเป็นสิวเป็นคุณครูได้ไหม คนตัวฝอเป็นแอร์โฮสเตสได้ไหม คนจมูกโด่งอ่ะ เป็นได้ไหม คนผิวขาวก็เป็นได้ใช่ไหมคะ แต่ละอย่างเราสามารถเป็นได้หมดใช่ไหม ให้เด็กๆเขียนครูเบนเขียนแล้วครูเบนมั่นใจมาก อ่ะครูเบนฟังค่ะ
ฉันมีผิวสีดำแต่เรียนเก่งที่สุดในโลก
ฉันเนี่ยมีผิวสีดำตอนนี้ยังดำอยู่ แต่เรียนเก่งที่สุดในในโลก อ่าคำเหล่านี้คือคำที่ครูเบนจะสอนโอเคครูเบนก็ให้กำลังใจโดยการที่ให้เด็กๆเนี่ยเขียนคำที่เป็นคำชมตัวเอง แล้วก็เอาอันนั้น เรามา ดูนี่นะ มาใส่นี้ เสร็จแล้วรับกำลังใจจากครูไป ครูเบนดำใช่ไหมครูเบนขี้เหร่ใช่ปะแต่มันก็ดีขึ้นไหมลูกหรือว่ามันไม่ดีขึ้นเลย ตอนนี้มันดีขึ้นไหม ดีขึ้นนิดนึง ทุกคนก็ดีขึ้นได้ครูเบนเชื่ออย่างนั้นโอเคไหมคะ โอเค มาข้อดีของแต่ละคนคนละหนึ่งเรื่อง เสร็จแล้วเอาสิ่งที่ไม่ดี ดำ สิว จมูกโด่ง เตี้ย อ้วน ขยับแล้วใส่ของอ้วนให้อมยิ้มโอเคอ่ะเร็วๆไป เร็วเร็วเริ่มรู้หรือยังว่าคำที่ครูเบนสอนมีอะไรบ้าง หนึ่งมี
ความยาว
เฮ้ยยังอันนั้นเรื่องเก่าอันนั้นเรื่องเก่าเราเรียนธรรมะแล้วใช่ไหม เรียนอะไรไปแล้ว กริยาไปแล้ว วันนี้ครูเบนจะสอนหนึ่งเรื่อง แต่ยังไม่บอกว่าเรื่องอะไร อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน ค่อยบอกทีหลัง อุบไว้ก่อน เขียนว่าอะไร เขียนอะไรก็ได้ที่คิดว่าเป็นข้อดีของตัวเองที่เขียนเลย เราอ่าปิ่นมุกก็ได้ เพราะว่าปิ่นมุกเรียนเก่งใช่ไหม อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ เอาเร็วๆครับพี่ไนท์ พิมพ์เลยไม่ต้องกลัว น้องเก่ง
เพราะว่าให้ทำกิจกรรม ทำแล้วก็ประเมิน
เอายังเอายัง
ประเมินแล้วก็
โอ้ ฉันสบาย เอ้า เรามีข้อดีทุกคนนะ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่เป็นข้อดีของหนูที่แบบหนูมั่นใจมาก ถ้าเป็นคุณครูเบนก็ ถ้าเกิดครูเบนไม่ได้เรียนเรียนเก่งใช่ไหมครูเบนก็บอกว่าครูเบนพูดเก่งที่สุดในห้องครูเบนพูดมากที่สุดในห้องก็ได้ อะไรก็ได้ ครูเบนกินเยอะที่สุดในห้อง อ่ะน้องหอมเขียนว่าอะไร อ่ะอันนี้น้องหอมเขียนว่าอะไร ไม่สวย โอ้โห หน้าต้นหอมไม่สวยเนี่ยนะ คนนี้เราไม่สวย ใช่หรอ สวย เออ ไม่จริง เห็นไหมปิ่นมุกก็บอกว่าสวยนะ ไม่จริงนะ อ่า อะไรนะ จิตอาสาได้เลย อันนี้เขียนว่าอะไร อ๋อ โดนล้อว่าหน้าเหมือนเด็กจีน เพราะว่าเคยผมยาว เป็นเด็กจีนใช่ไหม หล่อจะตาย โอป้าของคุณครูเบน อ่ะมา น้องเขียนว่าอะไร
แบบว่า
อัน ช่วยเรื่องกวาดขยะ เรียนจิตอาสาใช่ไหม อ่ะ เอาคำที่ไม่ดี ขยะนี้ใส่อะไร หยิบเลย กี่อันก็ได้ สองอัน เขียนว่าอะไร อ่ะเขียนสองข้อว่าอะไร ว่า อ่าฮะ กับ โอ้ เขาบอกว่าปิ่นมุกบอกว่าฉันอ้วนแต่ฉันสามารถทำให้เพื่อนมีความสุขได้จริงไหมจริงอ่าแสดงว่าข้อนี้เราละขยะทิ้งคำไม่ดีขยะทิ้งแล้วหยิบลูกอมไปกำลังใจ เอาเร็วๆเสร็จยังเสร็จยังอันนี้เก็บไว้อันนี้เก็บไว้ที่ตัวเองเราอันนี้คือข้อดีของเรา อ่ะมีอีกไหมมีอีกไหม อ่ะพี่เมย์เขียนว่าอะไร เออฉันระบายสีสวยที่สุดในโลกเพราะว่าเพิ่งได้รับรางวัลทำไมที่หนึ่งใช่ไหมจากการประกวดระบายสีถูกต้องเก่งมากเอาคำไม่ดีทิ้งเอาคำดีๆเก็บไว้ เอาเร็วมายังมายังเอาคำดีๆคือ ฉันระบายสีสวยที่สุดแล้วก็ฉันก็พูดเยอะด้วยอ่าอันนี้พูดเยอะเฉพาะกับข้างนอกนะ เอาเอาเอาคำที่ไม่ดีทิ้งเอาคำที่ไม่ดีขยะทิ้งที่โดนล้อชื่อพ่อแม่ที่โดนว่าว่าหน้าเหมือนอะไรนะ คนแขกใช่ไหมเออเขาสวยนะครูชอบเอามาพี่ไนท์ข้อดีเยอะมาก อะไรนะ อ่ะพี่ไนท์พี่ไนท์เขียนข้อดีสามข้อเลยนะข้อดีของพี่ไนท์คืออะไรคะ เอาข้อหนึ่งเด็ด เด็ดทุกข้ออะครับคุณเบนไม่รู้จะเอาข้อไหนเลิศหมด ผมมีความกล้าและเป็น ผู้นำพี่ไนท์สามารถนำเพื่อนๆได้ไหมเป็นอ่าเพราะว่าเป็นผู้ชายใช่ไหมเอาเอาเก็บทิ้งทิ้งเอาคำที่โดนว่าทิ้งไว้เอาคำนี้ชมชมเก็บไว้ดีไหม โอเคเอาหยิบไปครับ เด็กๆอันนี้ครูเบนให้เก็บคำแย่ๆหรือคำพูดที่ดีๆคะ คำดีๆใช่ไหมแล้วโจทย์ของครูเบนคือคำที่แสนวิเศษดังนั้น เราเก็บแต่คำที่วิเศษวิเศษเก็บคำที่เราที่คนอื่นชมเราอะไรที่ไม่ดีเรามองข้ามไปเพราะมันคือตัวเราเรามีคนเดียว เราถึงแม้ภายนอกเราจะ มันเป็นยังไงแต่เราก็สามารถที่จะโตไปเป็นอย่างที่เราต้องการได้โอเคโอเคไหมดังนั้นวันนี้ครูเบนจะมาสอนคำที่แสนวิเศษให้เด็กๆจะได้เอาไปใช้เองได้ต่อโอเค โอเคมาเริ่มเลย เริ่มนะเริ่มนะ วันนี้เราจะเข้าโลกเวทมนต์กันนะคะเราจะเข้าโลกเวทมนต์กันโดยมนต์ของครูเบนคือมนต์ของ คำวิเศษ อ่า คำวิเศษของครูเบนแบ่งออกเป็นกี่ชนิดคะคุณลูก
สี่
สี่ชนิดใช่ไหมคะคำวิเศษของครูเบนมีหนึ่งวิเศษอะไร
วิเศษสาม
สามัญสองวิเศษ
ขยาย
ขยายเฉพาะสามวิเศ
วิเศษแสดงคำถาม
ษ แสดงคำถามสี่วิเศษบอก
บอกเวลา
เราจะเหมือนกันคำนามเราก็จะมีคำนามสามัญนามอะไรอีก วิ
วิสามั
อ่านามแล้วก็นามที่เป็นคำ
ญ ถา
ถามใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็นามที่เป็นแบบว่าการบอกเวลาเหมือนกันคล้ายๆกันคำวิเศษอันนี้เหมือนกัน
ม
วิเศษสามัญคือเราจะใช้ขยายคำทั่วไปขยายกริยานะกริยาคืออะไรที่เราเรียนไปแล้ว กริยาคือ
คำที่เออ
เป็นยังไงเป็นยังไงทำให้ดูหน่อยกริยาคือ
กำลังทำอยู่
กำลังทำอยู่เป็นการอะไร
การแสดงอาการ
การ อะไรนะ
การแสดงอาการ
การแสดงอาการเช่นเช่นเรียนไปแล้วเรียนไปแล้ว
การนอน
การนอน
วิ่ง
วิ่ง
เดิน
เดินเอาเร็วคนอื่นคนอื่นกินกระโดดมิน อะมิน นอนโอเค กิริยาคือการที่เรากระทำอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแต่คำนี้ คือคำที่ขยายกิริยาโอเคไหมมันจะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังเดี๋ยวเรามาดูกันแต่คำนี้มันจะขยายเพื่อให้ชัดขึ้น เช่นอันนี้เช่นอะไร จัง
จัง
เองแล้วจริงๆอ่า
แล้ว
อร่อยอร่อยด้วย โดยดีทีเดียวอันนี้คือตัวอย่างแบบทั่วไปแบบรวมๆเนาะเช่นจังวันนี้อะไรนะ
วันนี้ฝนตกหนักจัง
คำว่าจังคือคำอะไร
คำวิเศษ
วิเศษเพราะมันขยายอะไร
ขยาย
ขยายอะไร ขยายกริยาถูกต้องและคำกริยาของประโยคนี้คืออะไร
จัง
เออ อันไหนนะ
ฝนตก
ฝนตกหรอ เอาเอาคำเดียวดิคำที่เป็นกริยาเลย หนักถูกต้องมันหนักโอ้ยแบกไม่ไหวโอ้มันหนักจังเพื่อให้มั่นใจขึ้นว่าแบบวันนี้ฝนมันตกหนักจังอ่ะต่อมา แล้ว
พี่เข้านอนแล้ว
พี่เข้านอนแล้วประธานคือ
พี่
พี่ประธานเป็นแบบไหนด้วยเสริมเสริมประธานเป็นแบบไหน คำอะไร ใช่คำคำอะไรคำว่าพี่อ่ะ เออใช่หรอ คำอะไร คำนามเพราะว่านามใช้บอกชื่อ
คนศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่
เออสรรพนามไม่ใช่นะจ๊ะ กิริยาคือ
เข้า
เข้านอนไงนอนคือกิริยาแล้วคำอีกแล้ว วิเศษก็คือเอามาขยายอะไร
ขยายคำกริยา
ขยายกิริยาบอกให้รู้ว่าเนี่ยพี่อ่ะเขาเป็นไงแล้ว
นอนแล้ว
นอนแล้วอ่า
ดำรงทำคะแนนได้ดีทีเดียว
ดำรงเนี่ยเขาทำคะแนนวิชาภาษาไทยเนี่ยได้ดีทีเดียวคำว่าทีเดียวเหมือนมันมันจะ รู้สึกยาวกว่าเดิมใช่ไหมถ้าความจริงถ้าไม่มีได้ไหม ได้ ได้ไหมดำรงทำคะแนนได้ดีได้ไหม
ได้
แต่พอบอกได้ดีทีเดียวแสดงว่าได้เยอะหรือได้น้อย
ได้เยอะ
ได้เยอะไหมได้เยอะอ่าอันนี้คือ คำนามสามัญก็คือทั่วไปอะไรก็ได้ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงว่ามันจะต้องอยู่ยังไงใช่ไหมต่อมา อันนี้คืออะไร
คำวิเศษขยายเฉพาะ
วิเศษขยายเฉพาะอีกแล้ว วิเศษขยายเฉพาะคือมันต้องเฉพาะเจาะจงใช่ไหมคำว่าขยายเฉพาะเนี่ยก็คือการขยายเพื่อแสดงลักษณะใช่ไหมเช่นแดงอะไร
แดง
แดงแจ๋เลยมันแดงแจ๋เลยเลือดของเราเนี่ยกรีดออกมานี่เป็นไงสีอะไร
แดง
แดงแจ๋เลยเอาต่อมาเหลืองอะไร
เหลืองอ่อย
เหลืองธรรมดาไม่สะใจต้องเหลืองอะไร
เหลือง
เหลืองอ๋อยต้องอ๋อยเท่านั้นเหลืองแบบแซ่บต่อมา
ดำปี
ดำปีเลยครูเบนมีคนด่าหนูดำปีเลยหน้าตาดำปีเหมือนลูกครูเบนเลยอ่าดำปี เป็นการเน้นว่าเป็นไงแดงมันแดงมากไหม
แดงมาก
มาก มากสั้นจุจูสั้นจุจูคืออะไรเคยได้ยินไหม สั้นมากๆสั้นแค่แบบแค่นี้ถ้าสั้นธรรมดาไม่รู้สั้นแค่ไหนแต่พอสั้นจุจูเป็นไง ยาวเฟื้อยอะ ยาวเฟื้อยอะถ้ายาวเฉยๆก็แค่นี้ใช่ไหมแต่ถ้ายาวเฟื้อยเป็นไง นู่นอลังการค่ะยาวเฟื้อยนะกลมถ้ากลมธรรมดาแค่ไหนแต่ถ้ากลมนี้เป็นไง มันกลมแบบกลมมากกลมมากอ่ะดังนั้นอันนี้รู้หรือยัง ขยายเฉพาะคือ เจาะไปที่อันนั้นเลยเช่นดำก็เป็นเดี๋ยวแม่แฟนไม่บอกดำเป็นดำเหลือง
ดำปี เหลืองอ๋อย
กลม
กลมดิ
สั้น
สั้นจู
ยาว
ยาวเฟื้อย
ตลอดตลอดอันนี้ไม่ผิด ขอทวนอีกรอบหนึ่ง วิเศษแรกคือวิเศษอะไร วิเศษแรกคือวิเศษอะไรใครตอบได้เร็ว วิเศษอะไร วิเศษอะไรเร็ว
เศษ
สา
สามัญ
วิเศษสามัญคือทำไมทำไมยกตัวอย่างมา ขยายอะไร
ขยายคำกริยา
อ่าขยายคำกริยาเช่น
จริง
เช่น
เออเฮ้ย คำว่าจริง
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เขานอนแล้ว
พี่เขานอนแล้วจ้าเขามาแล้วเร็วอะไรอีก อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกได้เร็วเร็วเร็ว
ทำได้เออ
อะไรนะ ชมพู่จัดการทำอะไรเป็นคำพิเศษ
จัง
จังเอาเร็วเร็วแจกหมดอ่ะวันเนี้ยเร็วได้ไหม ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้ไม่ได้
วันนี้พูดเสียง
คิดเองได้เลยตามสบาย
วันนี้พูดเสียงดังจัง
วันนี้พูดเอ้าเว้นหรอ ชมเว้นเนี่ยขอบคุณนะจ๊ะต่อมา วิเศษแรกวิเศษสามัญวิเศษที่สองคือวิเศษขยายอะไรคะ
ขยายเฉพาะ
ขยายเฉพา ขยายเฉพาะคือเป็นไงคะ
จะโ
เขาเจาะหรือไม่เจาะ
จะโจ
เจาะจงยกตัวอย่างมา เริ่ม เริ่ม เคยได้ยินคำอะไรบ้าง
เดีย เออ
เร็ว ลืมไปแล้วถ้าเป็นพูดฮะ
ไม่
เจ็บจี๊ดได้ เจ็บจี๊ดเอาเจ็บจี๊ดเร็วแต่คำว่าจี๊ดนะ เจ็บจี๊ดเลยอะ
ดำปี
ดำปีค่ะ ดำปี
เหลือง
เหลืองอ่อยค่ะ มันเหลืองแล้วแบบอ่อยมากอ่ะเหลืองอ่อยเร็วค่ะ ใหญ่มหึมาอ่าเก่งมากโอป้า ใหญ่มหึมา ก็คือใหญ่แบบ เป็นไง ถ้าใหญ่ธรรมดา ใหญ่มหึมาแค่ไหน ผ่านไปแล้วนะสองนะ ผ่านไปแล้วนะสองนะ ก็เช่นคำว่ากอดกรอดรู้จักไหม เวลานอนอ่ะ เราชอบนอนกัดฟันปะมันจะดังฮือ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 สุนัขกัดฟันกรอดๆแปลว่ามันเตรียมจะรักเราหรือมันเตรียมจะทำอะไรเราคะ
กาดเรา
ระวังนะคะ มันเตรียมจะกัดเราค่ะ ต่อมาโซกโซกแปลว่าอะไร
เปีย
อยาก
เปียก เปียกโซกใช่ไหมเขาเปียกโซกมากอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ ต่อมา เราผ่านไปแล้วหนึ่งวิเศษสา
ทำไม
มาสองวิเศษ
ขยายเฉพาะ
ขยายเฉพาะข้อสามคือวิเศษอะไรคะ
แสดงคำถาม
แสดง
วิเศษแสดงคำถาม คำนามก็มีการแสดงคำถามเหมือนกันใช่ไหมใช่ไหมปรึกษาไงคำนามที่เป็นปรึกษาใช่ไหมต่อมาคำวิเศษที่แสดงคำถามเหมือนกันเลย คือจะมีคำว่าอะไรบ้าง
ทำไม
ทำไม
เพราะเหตุใด
เพราะเหตุใดอย่างไรเมื่อไหร่
อย่างไรเมื่อไหร่
เหมือนกันเลย แล้วมันต่างกันตรงไหนหนูคิดว่า เดี๋ยวครูจะให้ดูรูปประโยคทำไม
มันจึงสูญพันธุ์
สมันจึงสูญพันธุ์ทำไมสมันจึงสูญพันธุ์ทำไมมันอาจจะเป็นคำสรรพนามที่เป็นปรึกษาสรรพนามได้ใช่ไหมทำไมต้องเป็นคำวิเศษใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง
เพราะมันเป็นคำถาม
อือยังครูเบนคิดว่าหนูไม่สงสัยหรอกแต่ครูเบนจะถามหนูว่าทำไม ก็คำว่าทำไมใช่ไหมทำไมที่เราเรียนกันคำสรรพนามมันมีปรึกษาสรรพนามคือสรรพนามที่เป็นคำถามใช่ไหมคะ ถ้าคำสรรพนามมันจะอยู่ในรูปอะไรได้บ้าง ประธานกริยาหรือกรรมมันจะอยู่ในอันไหนได้บ้าง
ประธาน
ประธานใช่ไหมประธานก็จะมีคำนามกับคำสรรพนามใช่ไหม แต่ถ้าเกิดทำไมอันเนี้ยมันเป็นคำวิเศษอะเพราะมันขยายอะไร
ขยายคำ
ขยายอะไร
ขยายคำให้กว้างขึ้น
เออยังตอบไม่ถูกใจขยายอะไรคำวิเศษเรามีเพื่ออะไรเราต้องจำให้ได้นะคำวิเศษเรามีหน้าที่ของมันเพื่อขย ยายอะไร ไม่ใช่ ขยายคำถามยังไม่ถูก ขยายคำกริยาตบมือให้น้องเมย์ค่ะ คำว่าทำคำวิเศษคือคำที่ขยายคำกริยาใช่ไหม แต่อันเนี้ยคำว่าทำไมอันเนี้ยมันอยู่ข้างหน้าเออคำว่าทำไมที่ในที่เราเรียนนะสรรพนามอ่ะมันเป็นแทนประธานก็คือแทนคำนามใช่ไหม อันนี้ทำไมอันนี้ทำไมอันนี้อยู่ในขยายอะไร ขยายคำกริยาคำไหนในนี้เป็นคำกริยา
ศูนย์ค่ะ
อะไรนะ
ศูนย์ค่ะ
เก่งมาก ศูนย์คำใช่ไหม ดังนั้นแยกให้ออกระหว่างสรรพนามที่เป็นปฤจฉาสรรพนามกับคำวิเศษที่เป็นคำถาม เราต้องดูว่าน้องเขาขยายอะไร ถ้าขยาย ถ้าขยายประธาน ขยายสรรพนามก็จะเป็นคำมันก็จะเป็นอะไรนะคำสรรพนาม แต่ถ้าขยายกริยาเป็นคำอะไรคำอะไร วิเศษใช่ไหม
เดี๋ยวคุณครูอ่าโอเคเห็นกระบวนการแล้ว เดี๋ยวให้เด็กๆลงไปทานข้าวก่อนเขาจะเก็บข้าวหนีแล้วแล้วเดี๋ยวคุณครูเอาเก้าอี้มาตรงนี้
ค่ะ โอเค โอเค
เดี๋ยวค่อยมาต่อ
อ่ะได้ค่ะ
หิวยังยังไม่หิว
นักเรียนทั้งหมดตรงนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครูนักเรียนทั้งหมดตรงนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
หลับ
ขอบคุณค่ะผอ
ขออนุญาตนะคะ
อ่ะเก้าอี้มาลูก
เดี๋ยวหนูเอาโทรศัพท์ไปให้พี่ฝนก่อนนะ